สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่ครับนะครับในเกม Delivery From the Pain นะครับวันนี้เราก็จะมาทำการเคลียร์บอส Chapter 2 กันนะครับ เราก็ไปลุยกันเลยครับ อันดับแรกให้เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ไปให้พร้อมนะครับ เพราะศึกหนักแน่นอนตานี้ ระหว่างนี้ก็ให้เราทำการ ติดตั้งอาวุธรอไว้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวจังหวะเราไปจะได้ไม่เสียเวลาต้องเปิดกระเป๋ามานั่งเซตอาวุธใหม่นะ โอเค ระหว่างที่เราเดินไปห้องบอสเราก็ทำการโหลดกระสุนรอไว้ก่อนได้นะ การเตรียมพร้อมเป็นเรื่องดีครับ เพราะเตรียมไม่พร้อมอาจจะยับ ตรงนี้เราก็ทำการเอาระเบิดไปวางนะครับ ซึ่งระหว่างที่เราวางระเบิดก็จะมีนับเวลาถอยหลังให้เรานะครับประมาณ4 นาทีครึ่งนะ ให้เราทำการ ระหว่างที่เรากำลังจะเปิดประตูออกไปนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะครับบอลจะมาโดนหน้าเราโอ้เชี่ย แม่งไอสัตว์หดเหี้ย เอ้ยทำไมไม่หันไปยิงวะ โอ้โหไอ้แม่ง หำบวก หำบวก โอ้โห แม่ง ตุ่ม ตุ่มเอาไปอีก1 เม็ด เอ้ยเหี้ยแม่งดักหน้ากูเฉย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้จังไหลเดี๋ยว โอ้โห ตุ่ม ตุ่ม เอ้ยไอ้หำเกือบโดน โอ้ย โอ้ยเวนตะไลเดียว โอ้ยเหี้ยแม่งเกือบเฉียดตูดไปหน่อยเดียว โอ้โหไอ้หอยเสียบ ตายไปซะไป เล่นสกูวาดเขียว เล่นสกูเยี่ยวเหนียวเลยดิ ไอ้หำ เอาให้กูวิ่งไปทางไหนเนี่ยเอาหลงทาง เอา โอ้ยิงจนหมดเชลเร็วเลยวะเนี่ย เดินไปทางไหนว่าหลงทางเอ้า โอเคเราก็ออกจากแมปได้แหละ เดี๋ยวพี่จะแวะมานี่ก่อนสังเกตนะครับพอเราเห็นไหมออกมาแมปมันก็จะหายไปเพราะนั้นพี่ถึงบอกว่าต้องเก็บของให้ครบก่อนไปเจอบอสนะ ไม่งั้นเราจะเสียของที่อยู่ในแมปนั้นไปเลย นี่พี่มาเช็คดูว่า นานกูว่ากับดักแม่งติดจริงได้ไง เนื้อเน่า อยากจะลอง อันนี้ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามันเป็นกับดักธรรมดามันไม่แจ้งเตือนไงพี่กูก็กะแล้วแหละว่าแม่ง บทมันจะแบบติดก็ติดไวแล้วถ้าเราไม่มาดูให้ทันนี่เสร็จเลยนะ ไป ใช่ มันก็จะนัดให้เราไปเจอ ที่ปาร์คตอนพรุ่งนี้เช้านะ หลีกทางให้ผู้ใหญ่เดินเอ้ยไม่ใช่หลีกทางให้หมาเดินทุย ไม่จะบอก สุภาพแต่ก็ ก้าวร้าวโอ้ บอกคนหาเลยว่าสุภาพบวกก้าวร้าว ไประหว่างนี้เราก็กลับไปนอนสัก แบ่งนอน2ช่วงแล้วกัน1ชั่วโมงกับ2ชั่วโมงนะวัดใจดู จะรอดไหมคืนนี้กูอ่ะมา นอนอีกทีเนี่ย ถ้าไม่ติดคืนนี้ก็เตรียมแม่งซ่อมบ้านได้เลยไม่งั้นโดน ติดไหมวะ มันต้องงี้ดิวะ คืนนี้กูสบายแล้ว เยสเดี๋ยวแป๊บนึง อะไรได้บ้างวันนี้ คืนนี้กูนอนสบายแล้ว ถึงบอกบางทีนอนจังหวะเดียวเอาไม่อยู่ต้องนอน2ชั่วโมง ไปทำไอ้นี้ก่อนซิมูเลน ไป คีปซิกาเลต โอ้ฮารุซิเน เดี๋ยวนะ ปึ้งเหลือเวลากี่นาทีวะ มันจะมีอาหารใกล้เน่าอยู่นะ โอ้เชียเดี๋ยวทำก่อนเลย หนูอบสมุนไพร เดี๋ยว กินไปจะได้เฟี้ยวเฟี้ยว เดี๋ยวนะ ย้ายอาวุธก่อน อ๋อ6 นัดโอเค โอเคเดี๋ยวเตรียมของกัน เดี๋ยวทำอะไรได้อีกวะ นอนสัก4 ชั่วโมงแล้วกัน โอ้ยคันหู เอ้าอาหารไม่เน่านี่หว่า จะทำนี่ก่อน ซุปหนูก่อนเลยแล้วกันกู เป้งไป เราก็ อ้าวไอชิบหาย อะไรของมันวะเดี๋ยว แม่ง ทีงี้เราติดกับดักโคตรดี ไป แม่งไอ้บางทีนะก็ไม่ติดเลยแม่งบทจะติดมันติดดีใช่ไหม ไป ติดรัวๆอะไรมึงไอ้บทจะติดขึ้นมาเนี่ย แรด2 อันโอเค เฮ้ยเดี๋ยว โอเคบาย ฮันเตอร์มิลเลอร์ไม่มา มันก็อันนี้เราก็ต้องพยายามบอกว่าให้ใจดีกับหน่อยเพราะว่า ปล่อยเขาไปอะไรอย่างนี้ถ้าเราเกิดไม่ปล่อยมันโดนยิงตายในฮันเตอร์มิลเลอร์ซึ่งฮันเตอร์มิลเลอร์ถ้าตอนที่ไปอยู่ map ใหม่มันก็จะเป็นคนจัดหาอาหารให้เราอะนะ ซึ่งเราก็ต้องพยายามไปโน้มน้าวให้มันไปอีกที่ให้ได้เพราะถ้าไม่ไปมันจะโดนเนี่ย Big Brother ยิงตุยเอาก็จะได้ achievement ไม่ดีเอา ใช่ ไป อันนี้มอยล่าก็จะไม่เห็นด้วยจะให้แคทเธอรีนไป ซึ่งอันเนี้ยมันก็ถามว่าเราจะพาไปด้วยกันได้ไหมเราก็ต้องบอกไปก่อนว่า เป็นปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดเราให้ไปเลย มันจะจบแบบไม่ดีไง ให้แบบเป็นคนเห็นแก่ตัวครับ แคทเธอรีนก็จะอยู่ที่นู่นไปก่อน ก็จะทะเลาะกันนี่แหละ แต่เราให้ตอบว่าแคทเธอรีนนั้น innocent นะครับ โอเค วันนี้ก็ให้เรากลับบ้านไป เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราไปทำการเปิด map หน่อยก็ดี พยายามหาโอเฮาให้เจอก่อน เพราะว่าจะต้องไปเอาตุ๊กตาหมีมาใช้ ชักชวนให้ฮันเตอร์มิลเลอร์ อ้าวเจออะไรเว้ย โอ้โชคดีว่ะแม่ง งั้นค้นบ้านก่อนเลย ได้ของไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ นี่โอ้โหหนังสือดำไอ้เหี้ย แต่นี้อ่านรู้สึก แม่งจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงบอกว่าถ้าจำไม่ผิด โอ้ได้คอนกรีตอันหนึ่งกับมันฝรั่งหนึ่งแท่ง โอเคก็ทำการกลับบ้านไปก่อนละกูเดี๋ยว ของเต็ม เดี๋ยวแวะไปดูบ้านฮันเตอร์มิลเลอร์ที่เป็นไรบอกว่า ยังไม่มีใครมาคุยนะ งั้นกลับบ้านเลยเดี๋ยว จะเจอมอยล่ามาดักคุยกับเรานะ เราก็จะเอาของมาเก็บก่อนนะ อาหารแม่งใกล้เน่ายังไม่รู้ โอ้โหแม่งเกือบครึ่งต่อครึ่ง งั้นพี่ก็จะเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เป็นไงครับก็สนุกไหมครับก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะเกมนี้ก็สนุกดีเหมือนกันแหละ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ